ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ตัวละครในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์จีนและเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับผม ก็ตัวแรกของเรานะครับผมก็นั่นก็คือบาคุซันนะฮะผมให้ tier B เหมือนเดิมนะครับ tier B นะครับตัวมันไม่ค่อยทำอะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผม ตัวอื่นยังทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นจักรพรรดิเด็กระดับ SSR บวกนะครับผมให้เป็น tier A นะฮะ แล้วก็ไปแบบเร็วๆนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นบูรอสระดับ SSR บวกนะผมให้เป็น tier A เหมือนกันนะครับผม ตัวต่อมาก็เป็นด้วงระดับ SSR บวกผมให้เป็น tier A เหมือนกันครับ กระบองเหล็กนะครับ ผมก็ไปให้เป็น tier A เหมือนกันนะครับผม คิงนะครับผมให้เป็น tier B นะ เป็นตัว buff speed ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ ตัวต่อมาครับเป็นเกเรลกันซุปนะครับผมเป็นให้เป็น tier SS ละกันนะครับผม เป็น core ที่ดีรองมาจากไอ คอของเด็กเลยนะครับผมก็โบลอสมันไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นตัวอย่าง Silver Fang นะครับเป็นตัวที่มี damage พอสมควรนะครับ แต่มันบางมากไปนะครับที่เหลือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับก็เป็นตัวละครอย่างกาโร่นะครับผมบาคุซันนะครับผมให้อยู่ข้างหลังสุดเลยนะครับผมตัวต่อมาครับเป็นฟินิกแมนนะครับผม ไปให้เป็น tier S ละกันนะครับฟินิกแมนนะ เพราะว่าโดนเมลสกัด UR แก้ทางแบบ หนักมากนะครับผมตัวต่อมาเป็น โกเคสึระดับ SSR บวกนะครับผมไปให้เป็น tier S อยู่ข้างหน้าฟินิกแมนนะครับผม ตัวต่อมาครับเป็นแฟลชประกายแสงนะผมเป็นให้เป็น tier S นะครับผมเป็นตัว buff ความเร็วนะครับ แต่ต้องมีดาวครับดาว5ดาว5ดาวเหลือง5ดาวม่วงเท่านั้นนะครับ ถึงจะดี ดีกว่าโซนิกนะ <laughs> ดีกว่าโซนิกไอ SSR เฉยๆนะ ดีกว่าโซนิก SSR ครับตัวนี้ ผมยกให้เป็น tier S เหมือนกันนะครับ แต่ก็ทำให้เพื่อนที่เป็นตัวมัน buff นะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนหลบ damage ได้หลบหลีกได้ด้วยนะครับผม ตัวต่อมาครับเป็นเกียร์โลเกโลระดับ SSR บวกนะครับผมยกให้เป็น tier SS เลยนะครับผมอยู่ข้างหลังเกริวกันชุบเลย ตัวน้อยพิกก๊อตนะ tier B เหมือนกันนะครับผมยิ่งกว่าบาคุซันอีกครับพิกก๊อต ตัวต่อมาครับเป็น ตัวละครจาก ราชาใต้ดิน SR นะผมยกให้เป็น tier A แล้วกันนะครับ อยู่ข้างหลังกระบองเหล็กนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นตัวละครอย่างราชาใต้เอ้ยไม่ใช่ราชาทะเลลึกนะฮะผมยกให้เป็น tier S นะครับผมอยู่ข้างหน้าแฟลชประกายแสงเลยนะ ตัวต่อมาก็เป็น Tank Top Master นะครับผมยกให้เป็น tier S เหมือนกันนะครับอยู่ข้างหน้าแฟลชประกายแสงเหมือนกัน ตัวต่อมาครับเป็นม้านะครับ ม้าพี่ม้าของเรานั่นเองครับผมยกให้เป็น tier S เหมือนกันนะครับแต่ผมจะให้เป็น tier S ที่อยู่ข้างหน้าโกเคสึนะครับผม เป็นคอที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมพี่ม้าของเรานั่นเอง ตัวต่อมานะครับเป็นตัวละครอย่างเมลซากานะครับ ผมยกให้เป็น tier SS เลยได้ไหมผมให้เป็น tier SS เลยนะครับผม เป็นตัวเอ้ย SS ก็ใช้ได้แหละครับ ผมยกให้เป็น tier S ก็พอนะครับ อยู่ข้างหน้าแฟลชประกายแสงนะครับ ปึ๊บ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 นี่ ตัวต่อมาครับ Watch Dog Man หรือหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ ผมยกให้เป็น tier B นะครับ tier B ที่ผมจะให้เป็นอยู่หน้าสุดแล้วนะครับผม ตัวมันเป็นตัว combo กับไอ้เจ้าตัวละครอย่าง ไอ้ อัศวินจักรกลร่าง SR บวกนะครับผม ตัวมันแรงด้วยเม็ด gem อะครับ แล้วก็สามารถไป combo กับคิงได้นะ ถ้าคิงมีอาวุธก็คือ combo กับหมาเฝ้าบ้านแมนได้เลยนะครับผม ตัวต่อมาก็เป็นโกลิบาสนะโกลิบาสผมให้เป็น tier SS นะครับผม อยู่ข้างหน้า กิโลกิโลแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับก็ ซอมบี้แมนผมให้ SS เหมือนกันนะครับผมเป็นตัว buff ความเร็ว buff speed ตายเกิดได้นะฮะ ตัวต่อมาก็เป็น Prisoner ยกให้เป็น tier SS เหมือนกันนะครับ ผมให้เป็น อยู่ข้างหน้าโกลิบาสเลยนะ ตัวดีครับตัวเดิม แต่ ถ้าไม่มีอาวุธนะครับ ผมยกให้เป็น tier A นะ ถ้า Prisoner ไม่มีอาวุธ ผมยกเป็นให้เป็น tier A แต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะมีเป็น tier เอ้ยเขาส่วนใหญ่เขาจะมีเป็นอาวุธกันหมดแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ยกให้เป็น tier SS เลยนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นตัวละครอย่าง Meta Knight ครับผมยกให้เป็น tier SS เหมือนกันนะครับผม ผมยกให้เป็น tier SS อยู่ที่ตรงนี้ครับข้างหน้าโกลิบาสนะครับ เป็นตัวแก้ทางโกลิบาสแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตัวต่อมาก็เป็นตัวแก้ทางโกลิบาสเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะให้เป็น tier meta นะครับผมตัวนี้ตัวดีตัวเดิมนะครับพี่ดำนะครับคอ meta ตลอดกาลนะ ตัวต่อมาครับเป็นอะตอมิกนะครับผมยกให้เป็น tier A นะครับ อยู่ข้างหน้าเด็กเลยฮะ ตัวต่อมาครับเป็นปู่บอม ปู่บอมผมยกให้เป็น tier S แล้วกันนะครับ S ที่อยู่ประมาณข้างหน้าโกเฮสึแล้วกันนะครับ แต่ผมไม่ให้เป็นให้เหนือกว่า พี่ม้าของเรานะครับ ตัวต่อมาก็คืออาซามากิอาซามากิผมจะให้อยู่ประมาณ นี้นะครับอาซามากิผมจะให้เป็นอยู่ประมาณ tier SS หรือจะอยู่ข้างหน้า เมทัลไนเราจะให้อยู่ข้างหน้าโกลิบาสแล้วกันนะครับ แต่ก็ดีกว่า โกลิบาสมากนะครับอาซามากิเป็นตัวแก้ทางไอ้เจ้าตัวละครที่มันชุบชีวิตได้อย่างเช่น เมลสกาแล้วก็ สวิตแมนด้วยนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นโซนิกระดับ SR เอ้ย UR สิครับ โซนิก UR ผมยกให้เป็น tier SS นะฮะ โซนิก UR ยกเป็นให้เป็น tier SS อยู่ข้างหน้ากิริวกันซุปนะครับ ตัวตัดลูกไฟตัวดีตัวเดิมนะครับ speed ได้ด้วย ตัวต่อมานะครับ ตัวละครอย่าง G4 ผมยกให้ไปอยู่ที่ ข้างหน้าของตัวละครอย่าง เมทัลไนท์นะครับ แก้เมทัลไนท์แล้วก็มาแก้เหมือนจะแก้ คุริพิซเนอร์นะครับ เพราะว่ากัน stun นะครับ ตัวต่อมาครับซุยริวซุยริวผมจะยกให้เป็น tier SS แล้วกันนะครับผมอยู่ข้างหน้าโซนิกนะ ก็เป็นตัวแบกได้นะครับ แต่ถ้าเจอเวสก็แบกไม่ค่อยได้นะฮะ ตัวต่อมาผมก็ยกโอ้โหบัวร้อนนะครับ ยกให้เป็น tier SS แล้วกันนะครับ เป็นตัว อยู่หลังไอ้กีริวกันซุปแล้วกันนะครับผมเหมือนคอกีริวจะดีกว่าคอโบลอสอีกนะครับตอนนี้นะครับณตอนนี้นะคอกีริวดีกว่าคอโบลอสเนี่ยครับโบลอสโดนแก้ทางยับยับเย็บเยินนะครับ ตัวต่อมาครับอะตอมิกระดับ UR ผมยกให้เป็น tier SS นะครับ อยู่ข้างหน้า โบลอสเหมือนกันนะฮะ เป็นตัว damage ที่ติดบทขยี้ได้แบบตึงๆดีๆนะฮะ ตัวนี้ไล่โจมตีได้ด้วยนะครับผมเมลสกาดนะครับผมยกให้เป็น tier meta นะ ผมยกให้เป็น meta อยู่ข้างหน้า พี่ดำนะ ตัวนี้ถ้าคู่กับโกเอสึน่าจะแบบยืนแบบนานมากแล้วฮะคู่กับโกเอสึนะ แต่เอาจริงๆนะครับก็ ตัวสายพลังก็ดีๆก็มันเยอะนะฮะ แต่เขาน่าจะเลือกเป็น ตัวที่เล่นก็เป็นคิงแล้วก็ ยุงมากกว่านะครับ ผมก็ ยกให้เป็น meta นะแต่ ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะฮะ ตัวต่อมาครับเป็นตัวละครอย่าง เจนอสกระสอบทรายของเรานั่นเองนะครับ ระดับ UR เป็น tier meta เหมือนกันนะครับ เป็นตัว damage ที่แรงเวอร์แรงมากนะครับ เอาผมมายกให้เป็น tier meta นะครับผม ตัวต่อมาเป็นตัวละครจากHellfire Flame นะยกให้เป็น tier meta นะครับผม ถ้าเป็นผมนะผมก็เอาไว้ข้างหลัง เจนอสแล้วกันนะครับ เจนอสเหมือนจะภาษีดีกว่านะครับ เป็นตัว damage แรงกว่าแต่เจ้า Hellfire Flame นะครับ เป็นตัวละครที่เป็นสาย sup กึ่ง damage นะครับ ตัวดีมากนะครับตัวนี้เล่นได้ทุกทีมนะ ตัวต่อมาครับโกเอสึ แน่นอนครับ ตัว meta อยู่แล้วครับ ผมให้อยู่ข้างหน้าเจนอสเลยแล้วกันนะครับ เป็นตัว sup เพิ่มโล่อมตะนะครับ ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ เป็นโล่อมตะที่ซุยริวตีไม่เข้านะฮะ เฟี้ยวเกินนะครับตัวนี้ ตัวต่อมาครับผมแฟตประกายแสง ผมยกให้เป็น tier meta ข้างหน้าโกเคสึนะครับผม เป็นตัวที่ไล่โจมตีแบบหนักๆเน้นๆเลยครับ ตัวนี้ใครอยากเห็นแฟตประกายแสงตีทั้งเกมนะครับ แนะนำเลยครับแฟตประกายแสงสุ่ม <laughs> แฟตประกายแสงนะครับใครอยากเห็นมัน ulti ทั้งเกมนะ แล้วตอนตัวต่อมานะครับ ยุงนะครับ ผมให้เป็น tier SS ก็พอแล้วกันนะครับผมให้อยู่ประมาณนี้ครับ ข้างหลังซุยริวนะครับผม ตัวมันก็เก่งนะครับ เก่งใช้ได้นะครับ แต่ ผมให้เป็น tier SS นะครับ ไม่ถึงขั้น meta ครับ จากที่ผม ดูมานะ แต่จริง ๆนะครับไอ อะไรอะ มิวสกานะควรมาอยู่ SS นะครับแต่ผมให้เป็นตัวส่วนตัวผมยกให้เป็น tier meta เลยนะครับเพราะผมไปเจอมาแบบตึงมากนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันยืนถึกทนนานนะครับเป็นตัวรับตีนได้ดีมากนะครับเป็นตัวรับตีนแถวหน้านะครับ ตัวต่อมาครับจักรพรรดิเด็กแน่นอนนะครับ tier meta นะผมยกให้เป็นตัวแรกเลยนะครับผมเป็นตัวที่ควรหามากๆนะครับเป็นตัว core นะตัว core ดีๆนะครับแต่ทำ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแต่ผมก็ยกให้เป็น tier meta เป็นตัว core นะ ตัวต่อมาครับเป็นตัวละครอย่างซอมบี้แมนนะครับผมยกให้เป็น tier meta เหมือนกันนะครับอยู่ข้างหน้าแฟลชประกายแสงนะครับตัดลูกไฟได้แบบตึงๆเลยนะฮะ ตัวต่อมานะครับเป็นตัวละครอย่าง กระบองเหล็กนะครับลูกรักใครบ้างหลายๆคนเลยนะครับผมยกให้เป็น tier meta เหมือนกันนะครับ ผมให้อยู่ข้างหลังเฮลไฟเฟมแล้วกันนะครับผม ตัวต่อมาครับเกลวินก็เป็น meta เหมือนกันนะครับผมยกให้อยู่ ข้างหลังเฮลไฟเฟมเหมือนกันนะฮะ คิงนะครับผมให้ meta ข้างหน้าเลยนะครับผมตัว sup ตัวดีตัวเดิมนะครับผม นะครับถ้าใครไม่ถูกใจหรืออะไรใน tier list นี้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ tier list อะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม